On tour.
ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาของเรามาถึงช่วงใกล้ๆหกโมงเย็นแล้ววันนี้หกโมงเย็นมีอะไรบ้างหกโมงเย็นมีแฉโต๊ะหกและในขณะเดียวกันประกาศผลนะคะ Hot Wave ใครที่รออยู่เราจะไลฟ์กันว่า ผลของน้องๆ Hot Wave Music Award ใครอย่างไรยังไงเตรียมตัวกันให้ดีๆนะคะ แน่นอนการประกวดนะคะ ก็ต้องใช้ความสามารถการลุ้นใด ๆ ก็แล้วแต่ความสนุกอย่าลืมมันนะคะ ทุกเวทีมีไว้ให้เราประลองและทดลองตัวเราเองค่ะ และแน่นอนเย็นนี้หลาย ๆ คนอาจจะรอข่าวของการแถลงของบิ๊กโจ๊กนะคะ ซึ่งมันมีผลกับความรู้สึกของเราแล้วก็ความถูกต้องด้วย อีกอันหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวน้ำท่วมเพราะหน้าฝนเรามองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ มุกดาหารนะคะ เป็นบางภาคบางส่วนนะคะ ตราดนะคะ กาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็จันทบุรีรวมไปถึงที่ร้อยเอ็ด มีน้ำท่วมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเรื่องของ ดินสไลด์น้ำหลาก เพราะฉะนั้นนะคะในหลาย ๆ จุดเฝ้าระวังกันด้วยใครจะเดินทางนะคะ ด้วยความระมัดระวังค่ะคุณผู้ฟัง ดูแลตัวเองวันเสาร์อาทิตย์นี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าคุณจะพักผ่อนในรูปแบบไหน ขอให้คุณได้ใช้วันหยุดของคุณให้คุ้มค่าค่ะ เจอกันวันจันทร์นะคะ คุณผู้ฟัง และแน่นอนวันจันทร์อีฉันมีสัมภาษณ์เฮีย สวัสดีจ้ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ